เจ้าหน้าที่ยังกันพื้นที่บริเวณโกดังสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือว่าสารลำไยที่เกิดระเบิดขึ้นที่ตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เพราะจะมีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ช่วงค่ำวานนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจเก็บหลักฐานบริเวณจุดเกิดเหตุเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนงานกำลังผสมสารโพแทสเซียมคลอเรตและสารยูเรียก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นซึ่งกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง ส่วนคนที่บาดเจ็บล่าสุดเสียชีวิตแล้วค่ะรวมมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สารเคมีระเบิดครั้งนี้3คนด้วยกัน ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุก็บอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด ไกลไปกว่า1กิโลเมตรเลยนะคะแต่เคราะห์ดีที่ชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีใครได้รับอันตรายหลังเกิดเหตุชาวบ้านกังวลค่ะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพร้าว
จุดนี้มากไหมครับ
ประมาณสักกิโลไป เพราะมันอยู่ห้องแล้วมันขั้นเหมืองไม่สูงอี
ครับ
แล้วบอกว่าหันควร หัน
แต่ได้ยินเสียง
ในยินเสียงนักบีทั้งหมดอ่ะ
ครับ แล้ว เรารู้สึกยังไงบ้างช่วงนั้นเรากังวลว่าจะได้รับอันตรายไหมแต่ว่าเราไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องตัดหญ้าต่ออยู่
อันนี้ยังดีว่าที่สารมันยังไม่มากเนาะ
ไม่นะ แล้วก็อยู่สักแหมสักมันจะเสียงแหมบึ้มอันนั้นเสียงมันบดังแน่ เสียงสองรอบ
มันดังกี่รอบพ่อ
ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงระเบิดดัง2รอบนะคะคือไม่ได้เห็นควันตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันพันตำรวจเอกพงษ์ทัศน์เจริญปรีชาพงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพร้าวก็บอกว่าจากการสอบสวนเจ้าของสวนลำไยค่ะเบื้องต้นเชื่อว่าเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของคนงานที่เพิ่งจะรับเข้ามาทำงานมีการผสมสารเคมีที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาไวไฟก็แจ้ง3ข้อกล่าวหากับเจ้าของสวนก็คือ1มีสารเคมีอันตรายไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบยุทธภัณฑ์2คือข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตาย3ก็คือให้ที่พักพิงและให้อาชีพแก่แรงงานต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพร้าวยังบอกด้วยนะคะว่าปกติสารเร่งลำไยเนี่ยชาวสวนลำไยจะซื้อมาแล้วก็เอาไปใส่ต้นลำไยไม่ได้กักตุนไว้ก็เลยคาดการณ์ว่าเจ้าของสวนรายนี้อาจจะซื้อมาเก็บไว้แล้วเกิดระเบิดขึ้น ส่วนเรื่องการเข้มงวดกวดขันร้านจำหน่ายสารเคมีชนิดนี้ตำรวจก็ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบร่วมกับเกษตรกร ขออภัยค่ะร่วมกับเกษตรอำเภอพร้าว พร้อมทั้งให้คำแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สารชนิดนี้แก่เกษตรกรชาวสวนอยู่เสมอรวมไปถึงร้านที่จำหน่ายสารชนิดนี้ในพื้นที่อำเภอพร้าวก็มีใบอนุญาตจำหน่ายถูกต้องด้วยค่ะ